ดีค่ะ ดิฉันวันดี เผื่อนอุดมนะคะ ผู้อำนวยการ ททท.สำนักงานนครนายกนะคะ วันนี้จะมาชวนนักปั่นจักรยานค่ะ เข้าร่วมกิจกรรม Bike Forward ปั่นจักรยานแบบรักโลก เดินทางท่องเที่ยวแบบ Low Carbon รักสุขภาพ ห่างนี้เพื่อเธอ ท่องเที่ยววิถีใหม่เที่ยวไทยไม่ตกเทรนด์ สไตล์ New Normal ไม่รวมตัว ปั่นท่องเที่ยวทดสอบเส้นทางระยะ 50 กิโลเมตร เส้นทางนครนายกเขื่อนขุนด่านปราการชล และแวะชมแหล่งท่องเที่ยวที่แนะนำไว้นะคะ ก็อาทิเช่น อุทยานพระพิฆเนศ วัดถ้ำสาริกา พุทธอุทยานมาฆบูชานะคะ และแชะแชร์ภาพถ่ายเพื่อมารับของที่ระลึกจากททท.โดยการเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะคะ เราก็จะมีงานด้วยกันทั้งหมด 3 วัน ก็คือวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 ตุลาคมนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 06 นาฬิกาถึง 16.30 น.นะคะ ก็คือหมายความว่าท่านจะสะดวกมาปั่นเวลาไหนก็ได้ จะมาคนเดียวหรือจะมากลุ่มย่อยก็ได้นะคะ โดยมาลงทะเบียนที่หน้าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของเราอันนี้นะคะ แล้วเราก็จะปล่อยตัวแบบ New Normal ลดการรวมตัวค่ะ โดยททท.ก็จะมีของระลึกพิเศษมอบให้เป็นเสื้อปั่นจักรยานสวยๆคละแบบ พร้อมกระติกน้ำสวยหรูนะคะ หากเพียงท่านแชะแชร์ภาพให้เรานิดหนึ่งค่ะ และโพสต์เป็นสาธารณะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ